เสียงบรรยายจากผู้บรรยายจีนที่เคยมั่นใจในฝีมือของนักแบดมินตันตัวเก่งของพวกเขาอย่าง ลูกวางซู ถึงกับเงียบลงในวินาทีที่ดูกุลวุฒิ วิทิตศานต์สังหารลูกตบสุดโหดส่งลูกลงพื้นฝั่งตรงข้ามอย่างแม่นยำ ทุกสายตาในสนามจับจ้องไปที่ชายหนุ่มจากประเทศไทย ผู้ที่เพิ่งทำในสิ่งที่แฟนๆชาวจีนไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในบ้านของพวกเขาเอง การแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่แมตช์ธรรมดา แต่มันคือศึกศักดิ์ศรีระหว่างประเทศที่มีทั้งอารมณ์ ความภาคภูมิใจและน้ำตาในเวลาเดียวกัน ตั้งแต่ต้นเกมเสียงเชียร์ของแฟนๆชาวจีนในสนามเต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกคนต่างคาดหวังว่าลูกวางซูจะสามารถรักษาเกียรติในบ้านได้อย่างสบายๆแต่เพียงไม่กี่แต้มแรกขององค์การแข่งขันก็ทำให้ทุกคนต้องขมวดคิ้ว เพราะดูกุลวุฒิเปิดเกมด้วยสไตล์การเล่นที่เหนือชั้นทั้งความเร็ว ความแม่นยำและการอ่านเกมที่เฉียบขาดอย่างเหลือเชื่อ การรับลูกการดักหน้าเน็ตและการเปลี่ยนจังหวะทำเอาผู้บรรยายจีนถึงกับพูดออกมาว่า นี่ไม่ใช่ดูกุลวุฒิคนเดิมที่เราเคยเห็น เขาเหมือนกลายเป็นนักรบที่มีสายตาเหี่ยว และมือที่แม่นยำราวกับเครื่องจักร ช่วงกลางเกมสถานการณ์เริ่มพลิกเมื่อดูกุลวุฒิเริ่มควบคุมเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จ ลูกวางซูที่เคยมั่นใจกลับเริ่มเสียจังหวะ หลายลูกที่เคยเป็นคะแนนเด็ดกลายเป็นแต้มเสียจากความกดดัน ดูกุลวุฒิไม่เพียงแค่เล่นได้ดี แต่ยังแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งราวเหล็กกล้า เขาไม่แสดงความเหนื่อยแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามกลับยิ้มบางๆทุกครั้งที่ได้แต้มเสียงแฟนชาวไทยในสนามถึงกับร้องตะโกนด้วยความภูมิใจ ดูกุลวุฒิสู้ๆ ซึ่งดังก้องไปทั่วสนามที่เต็มไปด้วยแฟนเจ้าถิ่น เมื่อเกมดำเนินมาถึงช่วงท้ายของเซตแรก ดูกุลวุฒิยังคงรักษาความแม่นยำไว้ได้ทุกลูก เขาเปลี่ยนจังหวะจากการตบหนักเป็นการหยอดเบาๆที่เฉียบขาดเล่นงานคู่แข่งจนลูกวางซูต้องวิ่งพลาดหลายครั้ง ผู้บรรยายจีนถึงกับพูดเสียงสั่นว่า เราไม่คิดว่าจะเห็นลูกวางซูอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องวิ่งไล่ลูกแบบนี้ในบ้านของตัวเอง และเมื่อแต้มสุดท้ายของเซตแรกตกเป็นของดูกุลวุฒิ เสียงโห่ร้องในสนามผสมกับเสียงถอนหายใจอย่างหนักของแฟนเจ้าบ้าน เซตที่ 2 ลูกวางซูพยายามปรับเกม เล่นรัดกุมมากขึ้นพยายามไม่เปิดโอกาสให้ดูกุลวุฒิได้จังหวะตบ แต่กลับกลายเป็นว่าการเล่นระมัดระวังเกินไปทำให้จังหวะของเขาช้าลง ดูกุลวุฒิฉวยโอกาสเร่งสปีดอีกครั้ง สลับจังหวะจากหนักไปเบาอย่างน่าทึ่ง จนผู้บรรยายถึงกับพูดว่านี่คือการแสดงของนักแบดมินตันระดับโลกอย่างแท้จริง ความแม่นของลูกตบการอ่านเกมล่วงหน้าและการตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ทำให้ผู้ชมต่างลุกขึ้นยืนปรบมือ แม้แต่แฟนจีนบางส่วนก็เริ่มชื่นชมในฝีมือของนักกีฬาไทย ในช่วงหนึ่งของเกมดูกุลวุฒิส่งลูกหยอดหน้าเน็ตที่นุ่มและแม่นยำจนลูกวางซูถึงกับทิ้งตัวลงพื้นพยายามปัดแต่ไม่ถึง ผู้บรรยายจีนอุทานว่าไม่น่าเชื่อ ลูกนี้เหมือนมีสายตาที่มองทะลุจิตใจของคู่แข่ง บางคนในสนามถึงกับยืนขึ้นตะโกนชื่อของเขาในความประทับใจ แม้จะไม่ใช่แฟนไทยก็ตามดูกุลวุฒิแสดงให้เห็นว่าความมุ่งมั่นและการฝึกฝนที่ต่อเนื่องสามารถพาเขาไปยืนในจุดที่คนทั้งโลกต้องยอมรับ เมื่อจบเซตที่ 2 ด้วยชัยชนะอย่างขาดลอยของดูกุลวุฒิ กล้องจับภาพใบหน้าของลูกวางซูที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความผิดหวัง เขาเงยหน้าขึ้นมามองผู้ชมพร้อมพยักหน้าช้าๆเหมือนยอมรับว่าคู่แข่งของเขาวันนี้เหนือกว่าอย่างแท้จริง ขณะที่ดูกุลวุฒิเดินเข้าไปจับมือพร้อมรอยยิ้มสุภาพ แฟนชาวจีนในสนามถึงกับปรบมือให้ด้วยความเคารพต่อฝีมือที่ไม่อาจปฏิเสธได้ หลังเกมจบเสียงบรรยายจีนออกอากาศด้วยน้ำเสียงเศร้าแต่เต็มไปด้วยความยกย่อง เราต้องยอมรับว่าดูกุลวุฒิในวันนี้ไม่ใช่เพียงนักแบดมินตันจากประเทศไทย แต่เขาคือสุดยอดศิลปินในสนามเขาเล่นด้วยสมองหัวใจและศักดิ์ศรีของชาติ คำพูดนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์จีนในเวลาไม่ถึงชั่วโมง แฟนๆต่างแชร์คลิปพร้อมข้อความว่า เด็กหนุ่มจากไทยคนนี้ไม่ธรรมดา เขาเปลี่ยนความเศร้าของเราวันนี้ให้กลายเป็นแรงบันดาลใจ สื่อจีนหลายสำนักพาดหัวข่าวในเช้าวันต่อมาอย่างตรงไปตรงมา ลูกวางซูยอมรับความพ่ายแพ้ในบ้าน ดูกุลวุฒิแสดงพลังแห่งศิลปะลูกขนไก่ บางสำนักถึงกับเขียนว่า วันนี้ไม่ใช่วันที่เราต้องเศร้า แต่มันคือวันที่เราต้องชื่นชมในความงามของกีฬา ซึ่งถือเป็นคำชื่นชมที่หาได้ยากจากสื่อจีนเวลานักกีฬาของพวกเขาแพ้ในบ้าน ในฝั่งของคอมเมนต์ต่างชาติโลกออนไลน์ลุกเป็นไฟทันทีหลังการแข่งขันจบลง แฟนจากญี่ปุ่นเขียนว่า ดูกุลวุฒิเล่นเหมือนคงคาเซผสมกับลีจงเหวยในร่างเดียวกัน เขามีทั้งความเร็วและสติปัญญา ส่วนแฟนจากอินโดนีเซียบอกว่า นี่คือการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัย แบดมินตันเอเชียต้องมองไทยเป็นคู่แข่งอันดับหนึ่ง ขณะที่แฟนจากมาเลเซียโพสต์ว่า เมื่อคุณทำให้ผู้บรรยายจีนถึงกับพูดไม่ออก แสดงว่าคุณทำในสิ่งที่เหนือคำบรรยายแล้วจริงๆ บนแพลตฟอร์มอย่างเวยป๋อของจีนมีการพูดถึงชื่อของดูกุลวุฒิมากกว่า 10 ล้านครั้งภายใน 24 ชั่วโมงแฟนหลายคนถึงกับเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นภาพของเขา พร้อมข้อความว่า ขอเคารพนักรบจากประเทศไทย บางคนถึงกับบอกว่า เขาไม่ใช่ศัตรูแต่คือแรงบันดาลใจให้เราพัฒนา ซึ่งเป็นภาพที่สะท้อนว่าดูกุลวุฒิสามารถชนะใจคนจีนได้ไม่เพียงแค่ในสนามแต่ในหัวใจของพวกเขาด้วย ดูกุลวุฒิเองให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยท่าทีถ่อมตัว เขากล่าวเพียงว่า ผมแค่พยายามเล่นให้ดีที่สุดและไม่ยอมแพ้ต่อแรงกดดัน ผมเคารพลูกวางซูมากเขาคือแรงผลักดันให้ผมต้องก้าวขึ้นไปอีกขั้น คำพูดเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยพลังนี้ทำให้แฟนๆชาวไทยและต่างชาติรู้สึกชื่นชมในความเป็นมืออาชีพของเขายิ่งขึ้น หลายสื่อจากยุโรปอย่าง The Guardian และ ESPN Asia ต่างเขียนบทความชื่นชมการเล่นของเขาว่า ดูกุลวุฒิคืออนาคตของแบดมินตันโลก เขาไม่เพียงมีพรสวรรค์แต่ยังมีวุฒิภาวะทางจิตใจที่สูงเกินวัย ในขณะเดียวกันสื่ออินเดียถึงกับบอกว่า การดูเขาเล่นเหมือนดูศิลปะมากกว่ากีฬา ทุกจังหวะมีความหมายและสมบูรณ์แบบราวภาพวาด สำหรับประเทศไทยเสียงเชียร์ในโลกออนไลน์ล้นหลาม แฟนๆต่างภูมิใจที่เห็นธงไตรรงค์โบกสะบัดในสนามจีนพร้อมเสียงปรบมือจากผู้ชมเจ้าบ้าน หลายคนบอกว่านี่คือช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์ของแบดมินตันไทยถูกเขียนขึ้นอีกครั้ง การเอาชนะนักกีฬาระดับโลกในบ้านของเขาเองไม่ใช่เรื่องง่าย และดูกุลวุฒิทำได้อย่างงดงาม ในอีกด้านหนึ่งลูกวางซูให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ผมต้องยอมรับว่าผมแพ้ให้กับคนที่ดีกว่าในวันนี้ ดูกุลวุฒิเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีช่องว่างให้ผมได้โจมตีเลย คำพูดนี้ทำให้แฟนจีนยิ่งรู้สึกเคารพทั้งคู่มากขึ้น มันไม่ใช่เพียงการพ่ายแพ้ แต่เป็นการยอมรับในความยิ่งใหญ่ของคู่แข่งอย่างแท้จริง หลังจบแมตช์มีคลิปไวรัลจากแฟนคลับจีนที่ร้องไห้ระหว่างการบรรยาย พูดว่า ฉันเศร้าเพราะเราแพ้แต่ฉันดีใจที่ได้เห็นการเล่นที่งดงามขนาดนี้ มันคือกีฬาที่แท้จริง คอมเมนต์ต่างชาติพากันแชร์คลิปนั้นพร้อมเขียนว่า นี่แหละเสน่ห์ของกีฬาที่ไม่มีคำว่าเกลียดมีแต่ความเคารพ แม้เวลาผ่านไปหลายวันกระแสของดูกุลวุฒิยังไม่ลดลงเขากลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงในทุกแพลตฟอร์ม มีแฟนเพจจีนตั้งขึ้นเพื่อเกาะติดการเล่นของเขาโดยเฉพาะ มีแฟนคลับเขียนว่า ครั้งต่อไปที่เขามาเล่นในจีนฉันจะไปดูแน่นอนเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังดูบทกวีในสนามกีฬา สิ่งที่ดูกุลวุฒิทำในวันนั้นไม่ใช่แค่การชนะ แต่คือการยกระดับวงการแบดมินตันไทยให้ไปอยู่ในจุดที่ทั่วโลกต้องหันมามอง เขาไม่ได้เพียงแค่เป็นตัวแทนของชาติ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความอดทนและความถ่อมตนที่แท้จริงเขาทำให้ผู้บรรยายจีนต้องเปลี่ยนจากเสียงเศร้าเป็นคำชม เขาทำให้แฟนเจ้าบ้านต้องปรบมือให้กับคนต่างชาติ และเขาทำให้คนทั้งโลกเชื่อว่าแบดมินตันไทยกำลังเข้าสู่ยุคทองอย่างแท้จริง ค่ำคืนนั้นในสนามที่เต็มไปด้วยอารมณ์ทั้งความเศร้าและความยินดีกลายเป็นภาพจำที่ไม่มีใครลืมได้ง่ายง่ายชื่อของดูกุลวุฒิถูกจารึกไว้ในใจของผู้ชมทุกคน ไม่ใช่แค่ในฐานะผู้ชนะแต่ในฐานะ นักรบผู้มีรอยยิ้มที่ทำให้ทั้งโลกต้องยอมรับในพลังของหัวใจไทยอย่างแท้จริง